อานิสงส์กฐิน ท่านบอกว่าคนที่ถวายผ้ากฐินทานครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้ว ถ้าบุญอื่นไม่ช่วยนะ ไม่มีบุญอื่นช่วย เอาเฉพาะอานิสงส์กฐิน ทุกคน ผู้ชายจะเกิดเป็นเทวดา ผู้หญิงจะเป็นนางฟ้า เกิดที่เป็นเทวดานางฟ้านั้น500 ชาติ ความจริงต้องเกิด500 ชาติก็ไม่ได้กลับมาโยมเพราะเวลานี้คนตั้งใจเพื่อนิพพาน ก็ไปนิพพานก่อนแน่ ต่อมาเมื่อบุญยศลงมา เป็นเทวดาเป็นนางฟ้า500 ชาติแล้ว ลงมาเป็นมนุษย์ เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกอีก500 ชาติ แล้วต่อมาเมื่อเป็นเจ้าจักรพรรดิครบ500 ชาติแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศ500 ชาติ เมื่อเป็นกษัตริย์500 ชาติแล้วก็มาเกิดเป็นมหาเศรษฐี500 ชาติ เป็นมหาเศรษฐี500 ชาติเป็นอนุเศรษฐี500 ชาติ มหาเศรษฐีนั้นต้องมีทรัพย์ตั้ง80 โกฏิขึ้นไปจึงเรียกมหาเศรษฐี อนุเศรษฐีก็มีทรัพย์ตั้ง40 โกฏิขึ้นไปเรียกว่าอนุเศรษฐี ถ้าเป็นคหบดี500 ชาติมีเงินต่ำกว่า40 โกฏิ ถ้าอาตมามีความเข้าใจว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนที่นั่งที่นี่ รับอานิสงส์กฐินไม่ทันหมดทุกคนไปนิพพานหมดก่อน ไปนิพพานก่อนแน่นะ ดีไม่ดีก็ชาตินี้แต่ไปเยอะชาตินี้อย่างน้อยๆก็ ที่นั่งอยู่ที่นี่ก็เห็นจะเป็น 99% อีกเปอร์เซ็นต์เก็บไว้ก่อนไว้ดูโลก ขอญาติโยมตั้งใจว่าตั้งใจจะหลังจากถวายไปแล้วนะ หลังจากถวายของแล้วนี่เขาอธิษฐาน ให้อธิษฐานคิดโดยตรงว่าข้าพเจ้าโดยอานิสงส์การทานถวายกฐินนี้ ขอให้เป็นปัจจัยข้าพเจ้าเข้าถึงนิพพานในชาตินี้ ถ้าบังเอิญบารมียังไม่ถึงต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร ก็ขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏกับข้าพเจ้า นั่นหมายความว่าเกิดขึ้นมาแล้วต้องการอะไรมันมีทุกอย่างอย่างพระอนุรุต พระอนุรุตท่านประกาศตามนี้ว่าถวายทานทุกครั้งท่านฉันว่าขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏข้าพเจ้า มาชาติหลังที่สุด วันก็มีทุกอย่างแต่ท่านชอบเล่นขบกับเพื่อน เล่นสกานะ แล้วก็แม่ก็ทำขนมมาให้ทุกวันวันอาทิตย์เลี้ยงตัวเองด้วยเลี้ยงเพื่อนด้วย แต่ว่ามาวันหนึ่งปรากฏขนมไม่มี พอถึงเวลาก็ใช้คนใช้ให้ไปรับขนมที่แม่ แม่บอกมาบอกว่าขนมไม่มี ท่านไม่เคยเห็นได้ยินคำว่าไม่มี มีแต่มีเฉยๆฉันหนึ่งบอกก็ให้คนใช้บอกว่าขนมไม่มีก็เอาอยากจะกินขนมไม่มี แม่ก็คิดในใจว่าลูกของเราเกิดเป็นลูกเจ้า ต้องการอะไรก็ได้ทุกอย่าง ไม่เคยขัดข้อง แต่การขัดข้องของคนมันย่อมจะมีสักวันหนึ่งข้างหน้า จึงจะสอนลูกชายบอกว่าให้คำว่าไม่มีมันเป็นอย่างนี้ จึงเอาถาดเปล่าๆวางลงไปแล้วเอาถาดเปล่าๆคว่ำทับ เป็นฝา ส่งให้คนใช้มาให้ลูกชาย ลูกชายจะได้รู้ว่าคำว่าไม่มีคือมันไม่มีจริงๆตอนนี้อานิสงส์ที่พระอนุรุทธท่านอธิษฐานไว้หลังจากการทำบุญ ว่าขอผลทานที่ข้าพเจ้าทำนี้ ขอคำว่าไม่มีอย่าปรากฏข้าพเจ้า เป็นว่าเป็นเหตุให้เทวดารักษาตัวเดือดร้อน ถ้าวันนี้ถ้าพระอนุรุทธไม่มีขนมกิน เทวดารักษาตัวจะต้องหัวแตกเจ็ดเสียงตายแน่ เทวดาก็ต้องนำขนมทิพย์เข้าถาด พอถึงวางลงพอป่วยขึ้นมากินทั้งหอมทั้งหวานน่าอร่อยก็เกิดขึ้นกินก็หอมรสก็หวานอร่อย ต่อมาเมื่อตอนเย็นนั้นกลับมาหาแม่ถามแม่ ว่าทุกวันนะแม่ไม่เคยปราณีลูกเท่าวันนี้เลยแม่ก็ถามว่าเพราะอะไร เพราะขนมไม่มีของแม่นั่นแหละ มันอร่อยเหลือเกิน ทีหลังขอแม่ทำขนมไม่มีให้ทุกวันนะ แม่เลยสบาย เวลาแล้วลูกชายใช้คนใช้มาเอาขนมก็ถาดเปล่าวางเข้า เอาถาดเปล่าปิดข้างบนให้เอาใช้แบกไป เป็นมันว่าเทวดาองค์นั้นจะต้องทำขนมทุกวัน สบายไปเลย